อยากเจอกับคนดีจริงใจต้องทำบุญด้วยอะไรเจ้าคะโอ้หอันนี้ต้องถามยมคิมแล้วมั้งเนี่ยต้องถามตากล้องแล้วนะตาก,กล้องทีมกล้องเราเนี่ยโอ้นั่งสมาธิตลอดบ้างเนี่ยนะอืมนะคู่บุพเพสันนิวาสผู้เจ้าบอกมันจะเจอกันได้ยังไง พวบอกธาตุย่อมเข้ากันได้โดยธาตุนะศรัทธาเสมอกันศีลเสมอกันจาคะเสมอกันปัญญาเสมอกันนะเราทําศรัทธาให้ดีศรัทธาในผู้เจ้าเราก็จะเจอคนศรัทธาผู้เจ้าเหมือนกันเราทําศีลดีเดี๋ยวเราจะเจอคนมีศีลเหมือนกันนะมันจะเป็นชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาอืมไม่ใช่ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผีอ่า หรูเจ้ามีสี่อย่างนะ,ะชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงผีก็มีอ่าชายผีอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาก็มีนะอะพยายามทำตนให้เป็นเทวดาจะทำตนเป็นผีนะ,ะมีศีลให้ดีมีจาขะเสียสละแบ่งปันฉันจะสละเท่านี้ไอ้ผัวสกิดได้ยาไรเปืองโอ้โหจาขะไม่เสมอกันมันต้องโหโหนุนเลยเมียทำเท่านี้ผัวเออดีเธอทำเลยโอ้ ได้เลยฉันก็ว่าจะทําอย่างนี้ละนะละความจะหญใจค่าเสมอกันปัญญาเสมอกันผู้เจ้าบอกสี่อย่างเหมือนกันเนี่ยได้อยู่ด้วยกันทั้งในภพนี้และก็สัมปรายะภพหน้าก็ได้เจอกันอีกนะดังนั้นพอมาดูว่าภพหน้าเจอกันก็แสดงสมมุติว่าภพเนี่ยคือภพหน้าของที่เราเมื่อตายไปเมื่อสักครู่เราได้เจออีกก็นเนี่ยแหละ มันมาเจอกันแล้ศีลมันเสมอกันจากสัทธาปัญญาฮนะดังนั้นคู่ของเรานะวันนี้นะถ้ามันไปกันได้เนี่ยแสดงว่าเราสร้างมาพอๆกันนะ,ะสร้างสี่อย่างนี้นี่เหตุปัจจัยสี่อย่าง